สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ ARJAN RAIN จะพามาเที่ยวที่เกาะลอยจังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชานะครับ ในจุดตรงนี้เป็นจุดที่มีฮวงจุ้ยที่ดี และมีพระแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์ ใครที่มาขอพรเรื่องของการงานขอลูกความรัก จุดนี้เป็นจุดที่มีความขลัง แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่มาขอพรมักจะสำเร็จมากๆนะครับผมโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้า และมีมหาเศรษฐีหลายคนมาขอพรที่นี่เยอะนะครับ ตรงนี้มีอ่าองค์กวนอู แล้วก็มีสายเทพของฮินดู พระพิฆเนศ พระแม่อุมา และพระศิวะด้วยนะครับ แล้วก็ในที่แห่งนี้ยังมีวัดเกาะลอยนะครับผมที่เป็นสถานที่ที่มีฮวงจุ้ย แล้วก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก กับผมอ่ะมีความเชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดเดียวที่มีพลังตรงกับที่หาดลีพัทเบย์ที่ฮ่องกง ฉะนั้นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จึงมีความแรงบารมีในการอธิษฐานทำให้สำเร็จรวดเร็วนะครับ ใครที่มาชมคลิปนี้อยากให้ผมพาเที่ยวอีก ก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับผม สวัสดีครับ